สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะ หายไปหลายวันเลยเนาะ <laughs> ก็ อืม อยู่เวรด้วยนะคะ ทำงาน ช่วงนี้มีน้องใหม่มาที่ทำงานนะคะ ก็ ต้องฝึกน้องเนาะ <laughs> ก็เลยเหนื่อยหน่อยค่ะ แต่ก็เป็นธรรมดาเนาะ ก็นึกถึงตอนที่เป็นอาจารย์นะคะเนาะ ก็ต้องดูแลนักศึกษาแบบนี้เนาะ เหนื่อยค่ะ ก็ถ้าน้องๆมาดูนะ ก็ เอ่อ ให้รู้ไว้นะคะว่า เต็มใจ หมายถึงว่าคนที่เราให้ ที่ ที่เขาให้ความรู้เราเนาะ เขาไม่ได้สบายเนาะ เขาเหมือนเขาทำงานหนักเป็นสองเท่านะคะ แต่สิ่งที่ ที่ดีก็คือเขาเต็มใจทำให้เราเนาะ เต็มใจถ่ายทอดความรู้ให้เรานะคะ ก็ให้รู้ตรงนี้ไว้หน่อยเนาะ บางทีก็จะบอกว่า อืม จู้จี้จุกจิกจังนู่นนี่นั่นนะ ถูกไหม เออ ธรรมดานะคะ น้องที่มาทำงานใหม่เขาก็ เขาก็เหนื่อยเนาะ เออ เราก็ให้กำลังใจเขานะคะว่าแบบชีวิตของการทำงานมันก็อย่างนี้แหละ มันไม่เหมือนนักศึกษาเนาะที่แบบถึงเวลาปุ๊บหยุดปั๊บอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ ให้จบนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นมาต้องมาแบบต่องานเรา เพราะบางทีอะสไตล์การทำงานไม่เหมือนกันถูกไหม เออ พอสไตล์การทำงานไม่เหมือนกัน เราทิ้งงานไว้ให้เขาให้เขาต่องานเงี้ย บางทีมันก็ ก็เป็นภาระเขาอีกเนาะ อ่า ก็พยายามค่ะ พยายามที่จะสมดุลเนาะ สมดุล balance งานนะคะ ให้ ให้มันแบบ ไม่ ไม่ไปหนักคนอื่นเนาะ อืม แต่ว่าก็เอาเท่าที่เอง ตัวเองไหวนะ บางทีก็อย่าไป เขาเรียกว่าอะไร อย่าไปแบบทำให้ตัวเองเดือดร้อนน่ะ อ่ะ พูดง่ายๆเนาะ คือเหนื่อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จำเป็นเนาะ <coughs> เพราะว่าต้องสอนน้องให้เป็นนะคะ แล้วก็ต้อง เอ่อ คนที่แลบก็ขาดด้วยเนาะ อืม ก็เลยต้องดูงานเยอะหน่อยนะคะ ก็ทำให้แบบเพลียเหนื่อยนะคะ อืม แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เส้นเลือดตาแตก <laughs> เขาก็แซวน้องก็แซวน้องว่า โอ้พี่ทำงานจนเลือดตาแทบกระเด็นเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย บอกเออ อ๋อคำศัพท์มันมาจากนี่นี่เองเนาะ อืม ก็นอนน้อยนะคะ แล้วก็น่าจะมีภาวะเครียดสะสมด้วยเนาะ อืม แต่ว่าให้รู้ตัวเองเอานะ ของพวกนี้ไม่ใช่ของไม่ดีนะคะ สิ่งไม่ดี หมายถึงว่าสิ่งที่มันแย่เรา เรายอมรับตัวเองได้เนาะว่าเราเหนื่อย เราหนัก เราทำงานเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พักผ่อนน้อยเนาะ ก็ให้รู้ตัวนะคะ เพื่อที่จะปรับปรุงตัวเองเนาะ ชีวิตเราไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะ ไม่มีใครสบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เกิดมาทุกคนต้องมีหน้าที่เนาะ อย่างน้อยก็เป็นหน้าที่ที่ต้องทำมาหากินถูกไหม เออ นะ หน้าที่ของการเป็น อ่า ลูกเนาะ การเป็น พ่อแม่ที่ดี การเป็น อ่า ลูกที่ดีต้องดูแลพ่อแม่ใช่ไหม อ่า แล้วก็ เป็นพี่เป็นน้อง เป็นญาติ เป็นคนทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายบทบาทเนาะที่เราจะต้องทำ ซึ่งบางทีเราก็อาจจะเอาเรื่องนี้มาปนกับเรื่องนี้ใช่ไหมคะ เออ พอเราเหนื่อยจากเรื่องนี้ปุ๊บ พอเรากลับมาแทนที่แบบว่า จะเจออะไรดีๆอีก ก็ดันมีเรื่องอีกอะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันทับถมเนาะ มัน แต่เปิ้ลก็มองว่าเป็นบททดสอบนะคะ ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์เนาะ เกี่ยวกับการวางตัว วางบทบาทเนาะ การที่จะรับใครเข้ามา หมายถึงให้ความสำคัญกับใครอะไรอย่างเงี้ย ก็ เหนื่อยค่ะ แต่ก็ ก็ยังเดินต่อไปนะ ยัง ยังเรียนรู้ต่อไปเนาะ เพราะว่า ชีวิตเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ทำไม เรียนรู้เพื่อที่จะให้ จิตใจตัวเอง ไม่มีทุกข์นะคะ อืม เพราะถ้าเราเป็น ถ้า ถ้าอาทิตย์นึงที่ผ่านมา ถ้ามองไปความทุกข์มันคือทุกข์ทั้งหมดเลยนะ เออ มัน และทุกอย่างมันสัมพันธ์กันนะคะ บางอย่างเรื่องที่ ที่แตกต่างกันเนาะ กลับกลายเป็นทำให้เราจิตใจเรามันห่อเหี่ยวได้ด้วย นะ มัน มันเป็นสภาวะแบบนี้นะคะ นอกจากเรื่องตัวเองแล้วนะ ก็ยังมีเรื่องคนอื่น เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าอาทิตย์นึงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเรียนรู้เรื่องบทบาทหน้าที่ของตัวเองเนาะ อืม ใน ในด้านงานก่อน อ่ะ ในด้านการงานเนาะ อืม เราก็ต้องทำนะคะ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าถ้าเราทำแล้วเรา เรารู้สึกดี เรามีความสุขเนี่ย เราก็ทำเนาะ อืม แต่อาจจะเหนื่อย อาจจะหนักหน่อยเนาะ อืม ทำให้ อ่า คุณภาพชีวิตเรามัน drop ไปเนาะ เพราะว่ามีเวลาให้ตัวเองน้อยลง ถูกไหม อ่า แล้วก็ <coughs> ความสัมพันธ์ทางด้านครอบครัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวก็มีปัญหาเนาะ อย่างที่บอกไป เพราะว่าพ่อก็แก่แล้วนะคะ อืม เขาก็ไม่ค่อยไหวเนาะ ในการทำงานเนาะ ก็ เราก็ รู้แหละว่าวันหนึ่งต้องมี ต้อง ต้องเกิดขึ้นนะ เออ เพราะเราก็ คาดเดาไว้แล้วเนาะว่าวันหนึ่งคนเราแก่ลงไม่สามารถทำอะไร ได้เหมือนตอนหนุ่มๆหรอกค่ะ อืม เนาะ ก็มีปัญหาที่บ้านค่ะ อืม เรื่องเงินเงินทองทองเนาะเหมือนเดิม <laughs> คือมันเป็นปัญหาวนลูปน่ะ อืม เพราะว่าหลานต้องจ่ายค่าเทอมมันก็ไม่มีจ่ายเนาะ อืม นั่นแหละ ก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะ เปิ้ลก็จะเครียดกว่านี้นะคะ อืม เพราะว่าเป็นเรื่องที่บ้านเนาะ แล้วแม่ แต่อันเนี้ย อืม รู้สึกว่าแม่เขาเครียดมาก่อนละ เราก็ เราก็ต้องบอกให้แม่ปล่อยวางเนาะ เพราะว่า เรื่องหลานน่ะ บางทีมันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่เขาอะ อืม เราต้องคิดแบบนี้นะ บางคนอาจจะดูรู้สึกว่า เฮ้ย เห็นแก่ตัวหรือเปล่า ไม่ไปช่วยเขาหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิ้ลก็บอกว่าทุกคนมี มีหน้าที่ของตัวเองเนาะ มีภาระของตัวเอง ถ้าพุทธศาสนาก็มีกรรมเป็นของตัวเองเนาะ อืม ที่จะต้อง จะต้องชดใช้นะคะ จะต้องทำ เพราะเราเลือกที่จะเป็นแบบนี้ ถูกไหม อืม ถ้าเราเข้าไป เขาเรียกว่าอะไร อุ้มเขาเนาะ ถามเปิ้ล เปิ้ลจ่ายให้ได้นะคะ อันนี้พูดตรงๆเนาะ จ่ายให้ได้นะคะ ถ้าเราไปอุ้มเขา ไปทำอะไรให้เขาทุกอย่างเนาะ ทุกคนเขาก็จะไม่ได้เรียนรู้ค่ะ อืม เพราะว่า ถ้าเขาไม่เรียนรู้น่ะ เวลาที่เขาจะได้โตมันก็จะช้าไปอีกนะคะ อืม อืม อันนี้เป็นความคิดของเปิ้ลเนาะ ความคิดส่วนตัวนะคะ ไม่ได้ว่าผิดว่าถูกเนาะ เป็นสิ่งที่เปิ้ลเลือกทำนะคะ เลือกทำที่จะให้เขาไปเติบโตเนาะ อืม ไม่ว่าจะเป็นพ่อเนาะ เป็นพี่ พี่สะใภ้หลานอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องให้เขาไปเติบโตนะคะ อืม เพราะทุกอย่างที่เราพูดเมื่อสองปีที่แล้วเกิดขึ้นในวันนี้เนาะ อืม แล้วเราบอกวิธีป้องกันแก้ไขให้เขาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ทำเอง อืม เนาะ พอวันนี้ก็เห็นผลจริงๆขึ้นมาเนาะ ก็ไม่ได้พูดเพื่อที่จะแบบว่า เอ้ย ตัวเองเก่ง คาดหวังได้ เออ คาดเดาได้ถูก หรือว่าสมน้ำหน้าคนที่ไม่เชื่อเราไม่ใช่นะ เปิ้ลมาถ่ายทอดให้ฟัง เพราะว่าอยากจะให้ ให้รู้นะคะว่าบางอย่างเราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป Let it be เนาะ ปล่อยให้มันเป็นไป เพื่อที่จะให้คนเหล่านั้นได้เรียนรู้นะคะ ในบทบาทหน้าที่ของเขา แล้วก็ให้เขาได้คิดวางแผนล่วงหน้าเนาะ กับชีวิตของเขานะคะ อืม เราก็ทำหน้าที่ได้แค่ประคับประคองเนาะ อืม เปิ้ลก็บอกแม่ว่าถ้าเขาไม่ไหวอ่ะ เขาจะโทรหาเปิ้ลเอง อะไรอย่างเงี้ย อืม จะโทรหาเปิ้ลเอง แล้วก็จะขอความช่วยเหลือเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม พ่อกับแม่ไม่ต้องเครียด ถ้าไม่มี หมายถึงว่าถ้าพ่อกับแม่นะ ถ้าพ่อกับแม่ไม่มี บอกเปิ้ล อืม เนาะ เพราะว่าเปิ้ล support พ่อกับแม่อยู่แล้วเนาะ แต่ครอบครัวของพี่ชายเนาะ หลานอะไรเงี้ย เขาก็ต้องเติบโตค่ะ อืม เพราะตลอดเวลาพ่อก็อุ้มมาตลอดเนาะ อืม แล้วก็แต่ไม่ได้ว่า คือมันเป็นความสัมพันธ์ของเขาเนาะหมายถึงว่าความสัมพันธ์กับพ่อพี่ชายพี่สะใภ้หลานอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่วงนอกของเราเรารู้เรารับรู้ แต่เรา สำหรับเปิ้ลเปิ้ลคิดว่า บางอย่างสามารถช่วยได้ช่วยนะคะแต่บางอย่างที่จะต้องให้เขาเรียนรู้เขาก็ต้องเรียนรู้ไปเนาะเออวันนี้ก็มาออกแนว <coughs> ดราม่านิดนึงนะ <laughs> ก็คลิปนี้ก็จบก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยว ต่ออีกคลิปนึงถ้าใครมีเวลาก็ ฝากดูด้วยนะ รักมากค่ะ